ค่ะ หนูเป็นสมาชิกบ้านเด็กโชคดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปที่ภาพบ้านเด็กโชคดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สะพานค่ะ ตอนนี้พวกหนูก็มาถึงปลายสะพานแล้วค่ะ ถ้าพวกเรามาถึงปลายสะพานแล้วพวกเราก็เดินตรงไปเลยนะคะ ที่นี่เป็นทางขึ้นบ้านร่มไทยนะคะ แล้วเราก็เดินทางโค้งต่อเลยค่ะ แล้วเราก็เดินไปต่อเลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอป้ายบ้านเด็กโชคดีนะคะ แล้วเราก็จะเจอปั๊มน้ำมันนะคะ แต่เราต้องเดินตรงไปต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เจอป้ายแล้วค่ะ ป้ายบ้านเด็กโชคดีอยู่ทางขวานะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ นี่คือทางขึ้นบ้านเด็กโชคดีนะคะ เดินขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอทางโค้งค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วเราก็จะเจอรูปภาพและป้ายบ้านเด็กโชคดีค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปเลยค่ะ
เย้ มาถึงแล้วนะคะ เดินขึ้นไปเลยค่ะ ตามมานะคะ ตามมาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่พักบ้านเด็กโชคดีค่ะ